นี่นะวันนี้คุณครูให้ทดลองวิทยาศาสตร์ <laughs> สนุกมากเลย มันเป็นการทดลองก็คือเอาแก้วไปครอบเทียนแล้วน้ำก็จะขึ้นในแก้ว ลองดูไหม ลองป่ะ ลองเปล่า
ลอง
ไปกัน
อุปกรณ์มีดังนี้ มีหนึ่งกระป๋อง แก้วหนึ่งใบ เทียนหนึ่งเล่ม ไฟแช็กหนึ่งอัน จานหนึ่งใบ เอาเทียนปักแบบนี้ เทน้ำลงในจาน
เทน้ำลงในจานเสร็จแล้วก็ใช้แก้วครอบไปในเทียน แล้วเราก็สังเกตน้ำจะเข้าไปในแก้วเมื่อเทียนดับ
ไม่เห็นเลย ไหน
เห็นไหมเทียนดับแล้วน้ำก็จะถูกดึงเข้าไปในแก้ว
อ้าว แล้วขึ้นไปตรงไหนอ่ะ
เย้ เย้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  ทดลองวิทยาศาสตร์สนุกไหมครับ สนุกไหม เดี๋ยววันนี้ต้องบ๊ายบายเพื่อนๆไปก่อน บ๊ายบาย